ครับ สวัสดีครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการอัปเดตสินค้าหน้าร้านนะครับ ก็จะมีการอัปเดตในส่วนของสินค้าที่พอขายได้นะครับ แล้วก็รถไถนะครับ ให้ลูกค้าแล้วก็ FC ได้ฟังนะครับผม คันแรกนะครับ ตัวคูโบต้า L3608 คันนี้เป็นตัว DT เนาะครับเนาะ คันนี้เป็นตัว DT ครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้น ยางหน้าใหม่ แผ่นหลังคาใหม่นะครับ ปรับสภาพพร้อมใจ๊นะครับ คันนี้ชั่วโมงมาไมล์ขาดตี้ 1,200 ชั่วโมงนะครับ สายไมล์ขาดมานะครับ ตี้ 1,200 ชั่วโมงเนาะ ตังร้านเปลี่ยนแล้วก็เช็คหื้อเรียบร้อยละครับผม คันนี้ตั้งราคาไว้ 289,000 บาทนะครับ 289,000 บาทเนาะครับเนาะ ครับ L3608 DT ปี 53 นะครับ คันนี้ปี 53 นะครับ คันถัดไป คูโบต้า L5018 SP L5018 SP นะครับ ปี 63 คันนี้สถานะติดมัดจำ ลูกค้าลำปางนะครับ ขอบคุณ FC ลำปางนะครับเด้อ ครับ ส่วนคันถัดไปนะครับ คูโบต้า L6040 สุมาเต๊อะครับผม M6040 SU นะ M6040 SU ปี 56 นะครับ ปี 56 อุปกรณ์หน้าหลังนะครับ อุปกรณ์ใบดัน แล้วก็ผานพรวนช้างนะครับ รถเปลี่ยนแผ่นหลังคาใหม่สีเดิมทั้งคันนะครับ ชั่วโมง 3,300 ชั่วโมงนะครับ รถบ้านแท้รถไร่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูท้ายเนาะ ครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ นะครับ สีเดิมทั้งคัน อ๋อ ครับ ท้ายสวยแห้งเดิมนะครับ ครับ คันนี้ 479,000 บาทเนาะ 479,000 บาทนะครับ 3,300 ชั่วโมง รถปี 56 นะครับ คูโบต้า M6040 SU ครับผม คันถัดไปครับ คันถัดไป คูโบต้า L4708 เนาะ คูโบต้า L4708 คันนี้เป็นตัว DT นะครับ ปรับสภาพเรียบร้อยพร้อมใช้งานครับ คันนี้ ชั่วโมงการทำงานนะครับ 1,700 ชั่วโมง ไมล์ขาดมานะครับ ที่ 1,700 ชั่วโมงนะครับ รอเปลี่ยนสายไมล์เนาะ คันนี้อุปกรณ์หน้าหลังนะครับ 389,000 บาท 389,000 บาท เล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนเนาะครับ ครับ ส่วนคันถัดไปเนาะ คันถัดไปครับ คูโบต้า L5018 DT นะครับ L5018 DT คันนี้ปรับสภาพแล้วพร้อมใช้งาน อุปกรณ์หน้าหลังนะครับ อุปกรณ์หน้าหลัง ครับ 479,000 บาทนะครับ 479,000 บาทนะครับ ก็จะมีใบดันแล้วก็ผานพรวนนะครับ ท้ายแห้งๆปรับ แล้วพร้อมใช้งาน ปรับสภาพแล้วพร้อมใช้งานเนาะครับ คันถัดไปคันนี้ยังอยู่นะครับ L คูโบต้า L4018 SP ครับคันนี้ L4018 SP ครับ คันนี้ปี 63 นะครับ ปี 63 นะครับ ปี 63 คันนี้ชั่วโมงทำงาน 1,200 ชั่วโมงครับ โทษนะครับ คันนี้ปี 64 ปี 64 1,300 ชั่วโมงนะครับ ส่วน L5018 คันนี้นะครับ ปี 59 ครับ 1,500 ชั่วโมงทำงานนะครับครับ คันถัดไป คูโบต้า L3608 SP นะครับ L3608 SP คันนี้ปี 57 ชั่วโมงทำงาน 1,900 ชั่วโมง เช็คพร้อมใช้งานแล้ว รถสีเดิมทั้งคันนะครับ คันนี้ปี 57ครับท้ายสวยเนาะ ครับ โอเค ส่วนคันถัดไป คันนี้ยังอยู่นะครับ L3408 นะครับ คันนี้เป็นตัว DT นะครับ L3408 นะครับ รถตัวเปล่ามาทางร้านติดใบดันหน้าใหม่ SPK ให้นะครับ อุปกรณ์หน้าหลังนะครับ คันนี้เพียง 179,000 บาทนะครับ 179,000 บาท ราคาเบาๆ ส่วนอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ผาน 3 ใส่ไม่เกิน 40 แรงครับ 28,500 บาทนะครับ เครื่องตัดหญ้า LCS นะครับ 1.2 เมตรนะครับ ตัวนี้นะครับ 28,500 บาท มารับที่ร้านลดได้พิเศษนะครับ 1.1 เมตร 27,000 นะครับ สยามสโตร่านะครับ 1.4 เมตรนะครับ คันนี้ก็จัดโปรเดี๋ยว เมาที่ร้านเลยครับ 28,000 นะครับ คันนี้ 29,500 มารับที่ร้านนะครับ ราคาตั้ง ขายอยู่ 31,500 บาทนะครับ ส่วนผาน นะครับบุกเบิดนะครับผาน 4นะครับ คันนี้ใส่ ตั้งแต่ 36 ถึง 4750 ก็พอใส่ได้นะครับ น้ำหนักดีนะครับ300 เกือบ 320 โลนะครับ คันนี้ 30,500 บาทนะครับ 30,500 บาทนะครับ มารับที่ร้านลดพิเศษนะครับ 29,000 บาทครับ 29,000 บาทนะครับ ส่วนผานพรวนนะครับ ผานพรวน 6 นะครับ 6 24 นะครับ ใส่ 45 47 50 นะครับ อันนี้ 38,500 นะครับ 38,500 มารับที่ร้านลดพิเศษเลย ครับ ส่วน 6 22 ครับ 31,500 บาทมารับที่ร้านลดพิเศษนะครับ ขุดมันนะครับยังมีอยู่นะครับ ส่วนเครื่องตัดหญ้านะครับ ทั้ง LCS สยามโตล่านะครับ สต็อกแน่นๆนะครับ มีราคาพิเศษให้นะครับ โทรสอบถามได้นะครับที่ 62756 นะครับ 0813662756 นะครับ ส่วนยกร่องนะครับ ยกร่อง ใส่รุ่น M 19,900 บาทนะครับ ใส่รุ่น L 21,900 บาท มารับที่ร้านลดพิเศษนะครับผม สินค้าคุณภาพจาก LCS นะครับ เครื่องตัดหญ้าสยามสโตร่าราคาที่แจ้งไว้แล้วนะครับ ส่วนขุดมันนะครับขุดมันของ LCS นะครับ 16,500 บาท มารับที่ร้านเอาไป 15,000ถ้วนครับ มารับที่ร้านเลยนะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับ เหลือตัวเดียวนะครับ เครื่องตัดหญ้า 1.4 เมตรนะครับ ตัวกล่องเมตร 55 นะครับ แปลงสลักใส่รุ่น M ได้นะครับ อันนี้ลดพิเศษเลยครับ จาก 31,500 บาทครับ เหลือ 29,500 บาทครับ มารับเองที่ร้านนะครับผม ครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ก็ สินค้าหน้าร้านนะครับที่มีอัปเดตนะครับ ก็ จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนร้านนะครับตั้งอยู่ถนนสายท่าล้อห้วยเป้งนะครับผม ตำบลต้นเป้าอำเภอเมืองจังหวัดลำปางครับ บ้านแม่โกงนะครับครับ ถ้าลูกค้าหรือ FC ท่านใดนะครับ สนใจนะครับก็โทรติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ 0813662756 นะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ